สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ชาวไทยทุกๆท่านนะครับ ชาวไทยชาวต่างประเทศทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับนะครับ ในการเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับ ครอบครัวของพลายบุญครองนะครับ ก็ขอให้พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนานะครับ ในวัน ขึ้น ปีใหม่นะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบห้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็โชคดีตลอดไปทั้งตลอดปีเลยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับนะครับนะครับ ก็มาชมนะครับ ครอบครัวของน้องบุญครองนะครับ บุญครองสวัสดีหน่อยครับมาเร็ว สวัสดีครับหน่อย ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ น้องบุญครองก็เพิ่งจะหายป่วยนะครับ แล้วก็ ชมนะครับ ครอบครัวของน้องบุญครองนะครับ แล้วก็ แม่ไพลินนะครับ ตอนนี้ก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกๆสุขภาพ ดีทุกเชือกเลยนะครับ หลวงพ่ออมสินนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ พ่ออมสินของเรานะครับก็ นะครับน้องช้างของเราก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่านะครับ ติด งานเยอะนะครับ งานมีธุระนะครับ ไม่ว่างครับ ก็ต่อจากนี้ไปแล้วก็จะอัปเดตคลิปลงให้ชมเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า เราเพิ่งเสร็จงานนะครับ เสร็จงานงานก็หลายอย่างมากเลยนะครับ ช่วงปลายปีนะครับ ต้อง นะครับมีทั้งงานขาวดำนะครับ มีทั้งงาน ต่างๆนะครับ หลาย งานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ มาถ่ายคลิปให้ ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็ธุระของเราก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับเริ่มเบาบางแล้วนะครับเรื่องธุระ เราก็ต้องมีเวลานะครับมาอัปเดตนะครับ นะครับให้ทุกๆท่านได้รับชม ตลอดนะครับต่อไปนี้นะครับก็ ฝากให้กำลังใจนะครับเข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นะครับ นี้ก็ น้องบุญครองของเราก็หายแล้วนะครับหายแล้วนะครับหลังจากที่ป่วยนะครับสองถึงสามอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่า ป่วยถ่ายท้องนะครับก็ หลายวันอยู่นะครับ ตอนนี้น้องก็กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เหมือนเดิมแล้วนะครับ นะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ อ่า ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับน้องช้างนะครับให้รับชมนะครับ เอาคุณครองสวัสดีครับหน่อยเร็ว ครับ ครับ อืม นี่นะครับน้องบุญครองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับที่ให้กำลังใจนะครับครอบครัวของน้องบุญครองตลอดมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับ ครับ ก็เราติดตามชมคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านครับ